สวัสดีค่ะ นุ่น รมิดาแจงเรื่องอายุครรภ์หยุดโทษหมอหรือตั้งคำถามกับเรา นุ่น รมิดาแจงเรื่องอายุครรภ์ สามสิบหก สัปดาห์ไม่ใช่ สามสิบเก้า สัปดาห์ หยุดโทษหมอหรือตั้งคำถามกับเรา ขอใช้พื้นที่ให้เราได้หายใจและก้าวต่อไป จากกระแสข่าวต่างๆ ทำให้นุ่น รมิดาออกมาชี้แจง เรื่องที่หลายคนตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการสูญเสียลูกครั้งนี้ บางก็โบยว่าเป็นความผิดของทางทีมแพทย์ที่ดูแลครรภ์ว่า จากการแถลงข่าวเมื่อวานของนุ่นหลุย เราแค่ต้องการบอกกับทุกคนให้รับทราบว่าเราได้สูญเสียน้องไปด้วยอายุครรภ์ สามสิบหก สัปดาห์ ไม่ใช่ เก้า เดือนหรือ สี่สิบ สัปดาห์ เพราะเรารู้ดีว่าคงไม่สามารถปิดเรื่องนี้ได้ตลอดไป และคงไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้เหมือนปกติ เนื่องจากการใช้ชีวิตนอกบ้านหรือเพื่อนคนรู้จัก เริ่มถามเราเกี่ยวกับเรื่องคลอดน้อง เราสองคนจึงรวบรวมสติ และเชิญสื่อมวลชนมารับฟังข้อมูลด้วยตัวเอง และเมื่อบอกถึงสาเหตุต่างมีความคิดเห็นมากมาย และมีบางท่านไม่เข้าใจถึงการทำงานของแพทย์ที่ดูแลนุ่น และมันเริ่มมีผลกระทบกับความรู้สึกและหน้าที่ของคุณหมอ ซึ่งนุ่นและหลุยยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่ตั้งคำถาม ไม่หาคนผิดกับเรื่องนี้ เพราะมันคืออุบัติเหตุ คำพูดมากมายที่มี รู้งี้ ถ้างั้นแล้วทำไม เป็นคำพูดที่บั่นทอนความรู้สึกของเราและคุณหมอมากนะคะ ถ้าเรารู้ก่อนอุบัติเหตุโลกคงสวยงามมากกว่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมันบอบช้ำกันหมด เพราะความสัมพันธ์ของพวกเราคือคนในครอบครัวไม่ใช่แค่หมอกับคนไข้ทั่วไป ตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันแถลงข่าวทุกคนโทรหากันและร้องไห้ด้วยกันทุกวัน นุ่นในฐานะแม่และหลุยในฐานะคนเป็นพ่อ ก็ดูแลนุ่นและลูกอย่างดีที่สุด ส่วนน้องหมอก็ทำดีที่สุดแล้วเช่นกัน หยุดโทษหมอหรือตั้งคำถามกับพวกเราเถอะค่ะ ขอใช้พื้นที่ให้เราได้หายใจและก้าวต่อไปเถอะนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณนุ่นนะคะ ขอให้แข็งแรงไวๆค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ